สวัสดีรายการแฟนชาร์ตค่ะ อยู่กับดีเจลูกพีชนะคะนะ Radio Society คืนนี้ Infinity ทั่วไทยค่ะ วันนี้มาแนะนำเพลงอีกแล้ว มีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพลงแรกนะคะ เริ่มกันด้วยนะคะ เพลงนี้กำลังไต่ชาร์ตมานะคะ พุ่งแรงมากๆเลยอ้ายเพิ่งรู้หรือว่าเจ้าเพิ่งทำนะคะ ใครร้องอ่ะก็ต้องเป็นผู้ชายคนนี้ละค่ะ พี่ไผ่พงศธรนะคะ คิดถึงที่ไรนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่าทะนุถนอมอยากอยู่ในอ้อมแขนของพี่ไผ่ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะเพลงนี้นะคะ เพราะมากๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีเพลงนะคะที่เพราะไม่แพ้กันนะคะนำมาร้องใหม่โดยพี่นางสิริพรนะคะ ก็คือเพลงฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า เดิมทีเป็นของพีเสดิร์ดนะคะ ร้องไว้ก็ดังกระหึ่มเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอมาเป็นพี่นางร้องเนี่ยก็เพราะแล้วก็ซึ้งไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะอยู่ในอัลบั้ม 20 ปีแกรมมี่โกลด์นะคะ เพลงของฉันเพลงของเธอเพลงของเราด้วยนะคะ ต่อเนื่องมาค่ะ และเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเดียวกันนะคะ ซึ่งก็เพราะเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้เนี่ยตอนที่พี่ตั๊กแตนร้องนะคะ ขึ้นนะคะชาร์ตเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะคะ หลากหลายคลื่นด้วยกันนะคะ ดังมากแล้วก็เพราะมากนะคะ ล่าสุดนะคะพี่ต่ายอรทัยก็นำมาร้องใหม่นะคะ ในอัลบั้ม 20 ปีแกรมมี่โกลด์เช่นเดียวกันนะคะ จะเพราะจะซึ้งจะซาบซึ้งจะดีใจขนาดไหนนะคะ อย่าลืมไปฟังกันนะคะ หรือว่าจะขอได้ที่คลื่น Radio Society นะคะดีเจลูกพีชก็เปิดให้นะคะ